คราวนี้ ไปฟังหลักชวนดูบ้างดีไหม
ในหัวชวนจะกรีดอะไรอย่างไรกับเรื่องนี้หลักชวนนะ
หลักชวน ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 16เมื่อสักครู่เสี่ยเฮงวันที่17ถอยกลับไปอีก
ค่ะ อืม
วันที่16นักข่าวก็ไปถามคุณชวนหลีกภัยด้วยคำถามเดียวกันกับที่ถามเสี่ยเฮงนั่นแหละก้าวไกลเขาขอให้ทุกพรรคการเมืองร่วมกันโหวตให้พิธาได้เป็นนายกเพื่อผ่าตังตันเพื่อปิดสวิตช์สวอะไรก็แล้วแต่
อืม เออ แสดงสปิริตกันหน่อย
อะไรประมาณนั้นไปฟัง
ในหัวชวน
หลักของชวนสักนิดสิครับว่าหลักของชวนหน้าตาเป็นอย่างไร
เป็นอย่างไรเชิญค่ะ
ท่านคะมันมีในฐานะที่ท่านมีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกนายก ตอนนี้มีการเรียกร้องอย่างคุณพิธาเรียกร้องว่าให้พรรค
ผมว่า
ที่ไม่ได้เข้าร่วมโหวตเลือกนายกอ่ะ
อย่าไปเข้าข่ายคนอื่นครับ
ค่ะ
ผมว่าเราคิดยังไงก็คิดไว้ในแต่ละพรรคแต่ละพรรคเขาคงมีมติของเขา
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าอย่าไป เข้าข่ายหรือไป ลุกล้ำไปให้คนอื่นเขาคิดเหมือนตัวเองนะครับผมว่าแต่ละพรรคเขาคิดเองได้
อืม ค่ะ
แต่ละพรรคก็มีสติปัญญาที่จะคิดเองได้
ค่ะ
แต่ละพรรคเขามีสติปัญญาคิดเองได้นะ อืม เข้าใจไหม
อย่าไปก้าวก่าย
อืมเข้าใจไหม
อย่าไปก้าวก่าย
อืม
เอา30 วินาทีสั้นๆ30 วินาทีแต่ว่าเนื้อหาสาระก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค ผมคิดว่าอย่าไปก้าวก่ายคนอื่นเขาเลยแต่ละพรรคคิดอย่างไรก็ให้เขาคิดเอา และมีมติของเขาเองอย่าไปก้าวก่าย
หรือไปลุกล้ำ
หรือ ลุกล้ำ ไม่ควรให้คนอื่นคิดเหมือนตัวเอง แต่ละพรรคเขาคิดเองได้ และเขามีสติปัญญาที่จะคิดเองได้
นี่ไงเขามีสติปัญญาคิดเองได้
เรื่องนี้ไปในทางเดียวกันกับเสี่ยเฮง
ใช่
สรุปก็คือหลักเฮงหลักชวนเป็นหลักเดียวกัน
อืม